ตอนกลยุทธ์การทำหุ่นซุปเปอร์โจรามา <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็แจ๋ว ต่อไปก็เอาหุ่นยนต์นี่ วางลงไปจะดีกว่า <laughs> นี่
เมื่อกี้นโมทำอะไรอยู่ตั้งนานนะโนบิตะ
กำลังทำโจราม่านะสิ
โจราม่าเหรอ
เป็นหุ่นยนต์ต้นแบบที่มีฉากประกอบนะทำให้เหมือนจริงเปียบเลยแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยยังไงเล่า
อืม
สำเร็จ ใจแอนกับซินิโอจะต้องตะลึงแน่ๆที่เห็น นี่ไงเสร็จแล้วผลงานโจราม่าของผมอะนะใช้เวลาทำทั้งคืนเลยนะเป็นไงแจ๋วใช่ไหม
<laughs> เนี่ยเหรอโจราม่า
ว่าไงนะ
<laughs> ดูยังไงก็ไม่เหมือนของจริงเลยอ่ะจริงไหม
เหมือนกับรูปถ่ายหลอกๆกันนะ
อะไรนะชิซุกะจังก็เป็นกับเข้าไปด้วยเหรอ
ไซเจียเสียใจด้วยนะโจราม่าของจริงน่ะมาต้องทำอย่างนี้ถึงจะเจ๋งแน่
ยาย เฮ้ย ยอดมากยอด
ถึงจะใช้หุ่นแบบเดียวกันนะแต่ของฉันอ่ะคนละเรื่องกันเลยฝีมือทำโจราม่ากระจอกกระจอกแบบนี้เห็นแล้วอยากจะอาเจียน ก่อนอื่นก็ต้องเอาไปตะเวนหาซื้อส่วนประกอบชั้นดีก่อนโนบิตะเข้าใจไหมฮะแล้วก็เอาพวกส่วนประกอบตกแต่งเข้าไปที่หุ่นต้นแบบแค่นี้ก็จะได้หุ่นยนต์ที่เลิศหรูอลังการกว่าใครๆเลย
อ๋อแบบนี้เองเหรอ
เอ้ยธรรมดาน่ะแค่นั่งทำโจราม่าคืนเดียวได้แค่นี้นี่ทมเทไปแล้ว
แต่ว่า
นี่ฉันนะนั่งค้นคว้าตลอดทั้งวันทั้งคืนทุกวันเลย
ค้นคว้าเหรอ
ค้นคว้าอะไรเหรอ
ก็หลายเรื่องนะทั้งอ่านหนังสือเรื่องหุ่นยนต์แล้วก็ไปถามญาติพี่น้องที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วย
ผู้เชี่ยวชาญงั้นเหรอ
ที่นี่ก็คือเป็นศูนย์แสดงนิทรรศการเกี่ยวกับหุ่นโจราม่าโดยเฉพาะนะ
ดูลึกซึ้งจังเลยนะอยากเข้าไปดู
ได้มั้ยนะผมก็อยากจะไปเข้าไปดูด้วย
โอ้เดี๋ยวไม่ได้ที่นี่นะเป็นห้องแสดงหุ่นยนต์ของญาติของฉันโนบิตะยังดูเด็กเกินไปห้ามเข้าเข้าใจเปล่า
ไม่นะ
นี่ถ้าฉันกับชิซุกะจังเข้าได้ใช่ไหม
ก็ได้นะแต่ว่าต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะถึงจะได้เข้า
เข้าใจแล้วอ่ะ
ดีใจเลย <laughs> DORAEMON DORAEMON
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะ
มีทางสู้เขาได้เลยทำไงล่ะแย่แล้ว
ช่างเขาเถอะนะหุ่นยนต์เนี่ยนะถ้าเราชอบสักอย่างนึงก็สนุกของเราไปได้แค่นั้นมันก็พอแล้วนี่นะ
พูดงั้นได้ยังไงล่ะมันไม่ใช่แค่นั้นนะจะบอกให้เรื่องแอคชั่นเอ้ยเรื่องส่วนประกอบของหุ่นยนต์เอ้ยซินโอน่ะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำจะสู้เขาได้ยังไงล่ะจำได้หรือไม่
คือ เข้าใจแล้ว ถึงไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันเถอะนะ
ถ้างั้นจะทำยังไงกันดีล่ะฮะเราเนี่ย
ก่อนอื่นก็ต้องดูกลยุทธ์ของซูเนโอะสักก่อนนะ นี่อึ๊บเชอะโทรทัศน์คอมพิวเตอร์ เอ๊ะอยู่ที่ไหนกันเนี่ยนะ
ฮะซินิโอกำลังไปขอคำแนะนำจากญาติที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหุ่นยนต์เป็นพิเศษแน่เลยในตอนเนี้ยเชื่อได้เลย
อืม
ไงครับผลงานที่ล่าสุดของผมมาคิดว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลย
น่าเสียดายนะนี่ไม่ใช่โจราม่าเลยอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
ฉันน่ะเคยสอนเธอเรื่องโจราม่าที่ประกอบด้วยสามส่วนที่ขาดไม่ได้แล้วนี่นาจำนะ
คือ
สามส่วนเหรอ
อ่า
ส่วนความจริงส่วนของมิติอ่ะใช่แล้วความยิ่งใหญ่สินะอ้าว
รู้ไหม หุ่นยนต์ตัวนี้มีส่วนไหนที่เป็นเมทัลลิกก็จะมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นจะ paint สีเป็นพิเศษไม่ใช่เหรอ
ฮะ ขอโทษนะครับคือผมคิดว่าส่วนประกอบหลักของหุ่นยนต์ก็เพียงพอแล้ว
นี่เข้มงวดจังเลยอ่ะ
ส่วนทางด้านมิติเอาไปเลยศูนย์โจราม่าน่ะฉากด้านหลังต้องให้ความรู้สึกลึกไม่มีที่สิ้นสุดถ้าทำไม่ได้ถือว่าสอบตกทำไมถึงไม่เข้าใจ
ก็เข้าใจอยู่อะแต่ว่าทำถึงขั้นนั้นไม่ไหวหรอก
เรื่องมิตินะเอาใจใส่สักนิดเอาละฉันจะเขียนใส่กระดาษนะตามมาเลยมาทางนี้
ครับผม
เอาละเสร็จแล้ว หน้าต่างของตึกที่อยู่ด้านหน้าจะใหญ่ ที่อยู่ด้านในก็จะเล็กจากนั้นเพื่อแสดงความลึกของฉากเบื้องหลังเอาตึกสูงๆมาตั้งประกอบเข้าก็จะเกิดมิติขึ้นมาได้ ส่วนพื้นก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นซากปรักหักพังให้ดูเก่าๆด้านหน้าก็จะใช้กรวดหยาบๆออกไปก็จะใช้กรวดละเอียดจะดูเหมือนจริงยังไงล่ะ แค่นี้ก็เยี่ยมแล้วเป็นไงดูแตกต่างกันเลยใช่ไหม
วิเศษมากออกมาแจ๋วไม่มีสติเลยนี่ถ้างั้นต้องถ่ายรูปเอาไปโชว์ซะแล้ว
นี่อย่าเพิ่งตื่นเต้นดีใจไปถ้าจะว่าไปความยิ่งใหญ่ของหุ่นยังไม่สมบูรณ์พอนะ
งั้นเหรอครับ
มีอยู่สองแบบนะ แบบแรกใช้จุดที่เล็กที่สุดคือใช้สิ่งเล็กๆเปรียบเทียบอย่างเช่นผู้ช่วยพระเอกก็จะใช้ตุ๊กตาตัวเล็กๆดึงดูดความสนใจส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือใช้เลนส์พิเศษช่วย เลนส์พิเศษชนิดนี้สามารถที่ปรับความกว้างใหญ่ได้ตามใจชอบเลยนะ ถ้ามีส่วนที่จะต้องปรับ ถ้าภาพยังไม่ได้สัดส่วนที่ต้องการก็ต้องปรับโฟกัสไปเรื่อยๆนะ จากนั้นก็เปิดหน้ากล้องทิ้งไว้เพื่อที่ว่าจะได้จัดแสงให้พอเหมาะแล้วก็กดชัตเตอร์ได้ยังไงล่ะ
เรื่องจัดภาพอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะนะ
อ้าวทำโจราม่าเนี่ยมันช่างยุ่งยากจริงๆเลยนะนี่แค่ฟังอย่างเดียวก็ชวนให้ง่วงนอนแล้วเฮ้ยเก็บ
แต่ว่าถ้าฟังไม่รู้เรื่องแบบนี้ก็แพ้ซิโนโอะเขาน่ะสิ
ไม่เป็นไรหรอกนะถึงจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหุ่นยนต์แต่ก็มีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะ
เฮ้ยยังไงเหรอ
มีแค่หุ่นยนต์ต้นแบบตัวจริงมาก็พอแล้ว
หุ่นตัวจริงอะ
ในอนาคตมีการทำหุ่นยนต์ต้นแบบของจริงที่สมบูรณ์แล้วล่ะถ้าได้มาทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นน่ะ
แม่ที่เขาวิเศษเลยดิสิรีบออกมาเร็วๆเข้า DORAEMON เร็ว
เดี๋ยวก่อนดิตอนนี้ยังไม่มีหรอกต้องไปหาซื้อที่ห้างอนาคตก่อนรอเดี๋ยว
ช่วยหน่อยนะ DORAEMON ยายซินดิโอจะใช้ลูกเล่นอะไรไม่ว่าทำได้วิเศษขนาดไหนเจอของจริงก็ต้องยอมแพ้อยู่แล้วแน่นอนเลยชัวร์
อะไรนะภาพถ่ายโจรามาที่สวยกว่าฉันเหรอ
ไม่ต้องใช้กล้องช่วยด้วยละจะบอกให้
เฮ้ยชีชาดีละงั้นก็มาเปรียบเทียบกันเลยเอาลูกออกมาแล้วขอดูหน่อยเด้เด้เอามาโชว์หน่อยเด้
ช่วยอยู่แล้วไปนะแต่นั้น
ฮะสวยกว่าของซึเนโอะอีกเหรอเนี่ย
อืมใช่ละ
แต่ว่าไม่น่าเป็นไปได้นะหุ่นที่ซึเนโอะทำออกจะเลิศหรูขนาดนั้นน่ะ
ฮ่าฮ่ารอดูก่อนรับรองสนุกสนานแน่
<laughs> เพี้ยนไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นชนะซึเนโอะได้หรอกนะญาติของเขาน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
แล้วชนะจะว่ายังไงเล่า
<laughs> ไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอคิดไปก็ไร้สาระจริงๆเลยนายเนี่ยฮะ
เออเฮ้ยเจ้าใจแอนเดี๋ยวจะได้เห็นฝีมือกันแล้วนะ
เอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
DORAEMON ไหนไหนไหนอยู่ไหนล่ะหุ่นยนต์นะฮะเอามาดูดิ
คือว่าไม่ได้ซื้อกลับมาหรอกเพราะว่าเงินมีไม่พอนะสิ
ยายทำไมต้องทำแบบนั้นผมอุตส่าห์ไปหาโดเรมอนแล้วนะโถแย่แล้ว
โอ้ยนายเป็นแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ
มีอะไรให้ใช้มั่งล่ะ ไม่ยอมนะมีอะไรช่วยผมบ้างดิผมไม่ยอมจริงๆด้วย
เฮ้ย
เอ้ยผมไม่ยอมนะต้องมีอะไรช่วยผมบ้างเด้เด้อ
รู้แล้วเหรอว่าต้องทำยังไงถึงจะได้อ่ะโถ่รอเดี๋ยว
จริงเหรอฮะ
จะลองกลับมาที่ห้างอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันแวบ
แต่ว่ามีเงินไม่พอไม่ใช่เหรอตะกี้ที่บอกน่ะ
ก็จะลองไปต่อราคาเขาดูก่อน
เฮ้ยไม่มีโชคซะบ้างเลยรู้สึกจะไว้ใจใครไม่ค่อยได้ในโลกเนี้ย ฮะหรือว่ารีบไปขอโทษพวกซึเนโอะก่อนจะดีกว่านะตอนนี้นะเนาะไม่เรื่องนี้ทำไม่ได้ดีละยังไงก็ต้องลองทำเองก่อนกันแล้วกัน ระบายสีเสร็จแล้วเน้นส่วนที่สำคัญสำคัญแบบนี้ค่อยดูเข้าท่าขึ้นหน่อยนะเอ๊ะเดี๋ยวต่อจากนั้น เฮ้ยแบบนี้ไม่ใช่สไตล์โจราม่านี่นาทำไงเอ๊ะยังขาดอะไรอีกนะเนี่ย ยายเอ้ยเอ้ย เออ นี่มันไฟฉายย่อส่วนนี่นา อ๋อ นี่ก็กล้องถ่ายภาพได้ของจริงขนาดย่อด้วยนะ ฮะรู้แล้วเมื่อกี้ที่เลือกของออกมาจากกระเป๋า DORAEMON นี่เองเนี่ยใช่เฮ้ยใช่แล้ว <laughs> ใช้กล้องอันนี้ถ่ายภาพตึกสูงๆเอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> เอาละเสร็จแล้วแค่นี้ก็คงจะพอเพียงแล้วนะจากนั้นก็ใช้ค้อนทุบๆๆให้พังไปเลย นี่ นี่ นี่แค่นี้ก็ใช้ได้ละ นี่ สุดท้ายก็เอาหุ่นยนต์ตั้งลงไปก็จะเสร็จตั้งลงไปแถวๆนี้แถวๆนี้แล้วนะ แค่นี้ก็เรียบร้อยจากนั้นผมก็จะย่อตัวเล็กลงเดี๋ยวก่อนต้องเอากล้องมาย่อด้วยจะดีกว่า ว้าว เห็นกันเต็มๆเลย ถ้าแบบนี้ก็เหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์จริง ๆ ด้วยละสิ
แจ๋วไปเลยอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
วิเศษจัง ดูแล้วเหมือนจริงมากเลยอะนะ
เฮ้ยจืดแล้ว
ภาพถ่ายของเซเนโอะมีปัญหาหลายอย่างเลยอ่ะ
ต้องบ้าแน่ๆเลยอ่ะ
ไงล่ะ ไม่ผิดไปจากที่พูดเลยใช่ไหมเซเนโอะ
ไม่อย่างเงี้ยจะก็แพ้ดิ
สนุกจังเลย
ว้าย
เฮ้ย
ว้าย ว้าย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 อุ้ย
เฮ้ย อะไรนะเจออะไรอะไรนะอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ย
เอ้ยเกิดอะไรขึ้น DORAEMON
อ้าวคุณโนบิตะเคยเป็นคนบอกให้ซื้อมาไม่ใช่เหรอหุ่นต้นแบบตัวจริงยังไงเล่าโอ้โถจำไม่ได้เหรอ
เอ๊ะ
แค่นี้คงพอใจนะฝากด้วยกันแล้วกันนะ
ไม่นะ DORAEMON
โนบิตะจะเอาไปทำอะไรนะฮะ
ทำไมตัวใหญ่อย่างนี้ DORAEMON